สวัสดีครับเมื่อนี้ก็มาพอกันย่ามบายนะครับ พามาเลาะหา บอนนาด่างคือเก่านะครับ ตามห้วยตามหนองนะครับ ตามไหหน้านะครับ ด่างหลายอยู่นะครับ แต่ว่าเป็นด่างบ่ถูกใจนะครับ ตัวนี้ด่างนะครับ ใบด่างนะครับ ด่างด่างใบหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นด่างใบหนึ่งนะครับ อีกใบหนึ่งเนี่ยบ่ด่างนะครับ สองใบ นะครับ ใบนี้ด่างนะครับ ครับ ใบข้างใต้ก็ด่างนะครับ ต้นใดที่มันด่างมันจะมีลำต้นแบบ อ่าลายๆนะครับ ลายๆครับใบลำต้นมันสิลาย ครับ ซุ่มใดบ่ด่างมันสิบ่ลายนะครับ ใบลำต้นลายๆนะครับ ไปเบิ่งกันนะครับป่าใหญ่เลยนะครับ สิมีลาย สวยงามลายถูกใจบ่นะครับ แต่ว่าซุ่มทางใต้ มีอยู่ครับ ใบน้อยนะครับใบน้อยๆเพิ่นกำลังขึ้นมาใหม่นะครับ กำลังขึ้นมาใหม่ ครับเป็น ลายด่างอยู่นะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ เราไปบุกป่านะครับบุกป่า บอนนานะครับสวยงามเลยนะครับ สวยงามนะครับ แต่ว่าสิมีใบบ่คือหมู่บ่นะครับท่านผู้ชม แต่สิพาเลาะเบิ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นลายปีกนกนะครับ เดี๋ยวเขามานี่สิ บ่คือหมู่นะครับ แต่ลายปีกนกหลายนะครับ แต่ว่าลายฟลอริดาลายขาวเนี่ยบ่มีนะครับบ่ทันเห็น นะครับติดตามหานะครับติดตามหาลาย ขาวลายฟลอริดานะครับ แต่ว่าตามปกติแต่เราเดี๋ยวเบิ่งเนี่ยมันสิแตกต่างจากหมู่อยู่ดอกนะครับ เดี๋ยวไปสิบ่คือหมู่ปานใดนะครับฟังผลก็หลายนะครับ ฟังทั้งผลก็หลายคือกัน นะครับฟังทั้งผลก็หลายคือกัน นะครับ เดี๋ยวไปบ่เห็นนะครับ บ่เห็นลายขาวนะครับ ปกติ ครับ ซูมมาเห็นไกลๆครับอันนี้อยู่ตรง อ่าอยู่ข้างหน้านะครับ เป็นลายปีกนกธรรมดานะครับเป็นลายเหลือง ธรรมดา บางตัวก็เป็นลายไวรัสนะครับ บ่มัน ด่างแท้นะครับ มันด่างแท้ ด่างไวรัส นะครับ ครับผมไปเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ เบิ่งไปเรื่อยๆเคลียร์พอนะครับ บ่พอ หาอีกนะครับหาจนกว่ามันสิได้นะครับ เพราะว่าผู้เพิ่นเฮ็ด เพิ่นก็ว่าได้อยู่นะครับ สวยอยู่นะครับ เป็นด่าง ด่างเหลืองด่างขาวงามนะครับเป็นด่างด่างแบบ ด่างหอดข้างหลังเลยนะครับ ครับ ตัวนี้ก็เป็นลักษณะนี้นะครับ ด่างปีกนก นะครับ ด่างปีกนก พาท่านผู้ชม ไปเบิ่งอีกก่อนนะครับ สิพอบ่สิเห็นบ่นะครับ ครับมีแต่ด่างปีกนก ครับ ต้นน้อยเพิ่น ด่างปีกนก บ่เป็นด่างขาวถ้าเป็นด่างขาวได้การเลยนะครับ ด่างขาวสิสวยเลยนะครับ ด่างขาวสิสวยงามนะครับกำลังหาอยู่นะครับ ฟังทั้งโพนกระลายอยู่ครับเลี้ยวไปบ่มีนะครับขามน้ำลึกนะครับ ขามน้องน้ำลึก ครับ อยู่ฟังทางนี้ก่อนเราต้องขามไปทางพุ้นนะครับ ครับส่วนใหญ่สิมีแต่ด่างด่าง ลายปีกนกนะครับที่เขาเจ้าเอิ้นกันนะครับเป็นด่างลายปีกนกนะครับ ต้นใหญ่ต้นสูงคือกันนะครับต้นบอนหน้าเฮานี่ต้นใหญ่ต้นสูงคือกัน นะครับเห็นเพิ่นได้มากอ่ะสวยนะครับ ด่างสวยด่างบ่คือกันนะครับ ด่างผิดปกตินะครับ เป็นด่างเกิดการการไล่พร้อมนะครับ ด่าง แต่ของเฮายังบ่ทันได้พอนะครับ ก็บ่ละความพยายามนะครับ เพราะว่า ดงป่าบอนนี่ก็หลายนะครับ ครับผมที่ข้างหลังที่เฮาย่างผ่านมานะครับถ่ายซูมให้เบิ่ง นะครับ ผ่านมาแล้วก็หลายนะครับเป็นดงเลยนะครับ สรุปแล้วนะครับมื้อนี้ยังบ่พอครับ พอแต่ ด่าง เหลืองด่างไวรัสนะครับหรือว่าด่างปีกนกนะครับด่างที่ หาได้ตามปกตินะครับ แต่ว่าด่างขาวอยากได้ขาว นะครับเป็นด่างขาว ครับด่างแท้นะครับแต่ว่าก็ยังหาว่าได้เจอนะครับ คลิปหน้าคงสิโชคดีนะครับคงสิโชคดี ได้ด่างขาวนะครับด่างสวยงามนะครับด่างตัวนั้นน่ะน่าจะมีราคานะครับ บ่ละความพยายาม นะครับที่ผ้าเลาะหาเบิ่งอีกนะครับอีกหลายปลานะครับ ยังมีอีกหลายปลา คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้ครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ